ใบ เอ่อชะอมก็จะออกหวานๆอร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ มาค่ะ ใครว่างมาช่วยเด็ดใบชะพูแป๊บหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเราก็จะเริ่มแกงกันแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามีแค่อย่างเดียวนะคะ ไม่นานนะคะ ไม่นาน เราก็จะรีบทำให้มันเสร็จเร็วๆนะคะ <laughs> บอกว่ารีบทำเหรอ <laughs> คุณย่าคุณย่า คุณย่ามารอกิน ขอบคุณนะคะ Hello my friend เห็นแล้วน่ากินนะคะ คุณเอ่อ T O N T O N Y นะคะ Thank you so much นะคะ เก๋ไม่กล้าอ่านภาษาอังกฤษเพราะว่าอ่านภาษาอังกฤษไม่เก่งนะคะ I cannot speak English นะคะ <laughs> ก็เลยขออ่านภาษาไทยนะคะ Thank you so much นะคะ ขอบคุณนะคะที่แวะมาส่งกำลังใจ เดี๋ยวมากินแกงหอยแมลงภู่นะคะ แกงเผ็ดนะคะ แล้วก็ใส่ใบชะพูกับใบใบชะพูเนี่ยนะคะ แล้วก็ชะอมนะคะ ยอดใบชะอมด้วยนี่นะคะ ใบชะพูเนี่ยก็ใส่เยอะ เนี่ยมันก็ดูไม่เยอะหรอก เดี๋ยว เดี๋ยวมันก็เขาเรียกอะไรนะ มันโดนน้ำแล้วมันก็ยุบเหลือนิดเดียวแหละ เรื่องของเรื่องคืออยากกินใบชะพูเยอะๆกับผักเนี่ย ผักชะอมเนี่ย เพราะว่ามันเป็นสมุนไพรที่ดีอย่างหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เราก็จับเอามาซ้อนๆกันเนี่ยนะคะ ใบใหญ่แล้วก็เอาวางข้างล่างก็ได้เพื่อสะดวกในการหั่นนะคะ จับมาซ้อนๆนี่เราใช้หมดเลยนะคะ เรียงซ้อนๆแบบเนี้ย ใบชะพูนะคะ ไม่ใช่หมาก ไม่ใช่ใบหมาก <laughs> ขอบคุณนะคะ กินเป็นไหมคะ คุณแพนด้า <laughs> แพนด้าโซเฟียกินเป็นไหมคะ เลิฟสิบแปดจากคุณกาซ่านะคะ ขอบคุณนะคะ ย่าน้องคุณ หยุดแล้วครับ น้ำก็ลดตาม อ๋อ ค่ะค่ะ โชคดีจัง ไม่อยากให้มันไอ้นั่น ไม่เก่งค่ะ <laughs> สถานการณ์พาไป อ๋อ ใช่ใช่ สถานการณ์พาไป ประสบการณ์นะ ประสบการณ์ล้วนๆเลย ขอบคุณนะคะ คุณกาซ่าบางทีแวะไปแล้วก็ไม่ค่อยได้คอมเมนต์นะคะ เพราะว่าเก๋ก็ทำหลายอย่างเนาะ ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆ ก็คอมเมนต์ทักทายอยู่บ้าง แล้วก็หยุดบ้าง นี่นะคะ เราก็เอามาซ้อนกันแบบนี้นะคะ ซ้อนกันแบบเนี้ย เนี่ยปึกแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ม้วนนะคะ ม้วนอย่างเงี้ย ม้วนอย่างเงี้ย ม้วนไป แล้วก็หั่น หั่น อ่า ประมาณหนึ่งเซนเนาะ ไม่เอาใหญ่ ไม่เอาเล็กมาก <laughs> ถ้าเอาเล็กมากเดี๋ยวมันพันคอ <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นใบชะพูกันนะคะ หั่นใบชะพูกันแป๊บหนึ่ง ใบชะพู ขอบคุณนะคะ แกงหอยใส่ใบชะพู เข้าสูตรเลย <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณยาย คุณยาย เจ อาร์ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นใบชะพูกันนะคะ หรือว่าจะเอากรรไกร เดี๋ยวขอเอากรรไกรตัดเลยดีกว่า เพราะว่าไม่จะได้ไม่ต้องเอาเขียงออก นี่ ตัดแบบนี้ก็ได้นะคะ ประมาณหนึ่งเซนนะคะ หอมเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ถ้าใครจะนั่นก็หั่นซอยๆก็ได้นะคะ เสร็จแล้ว อันนี้ก็เอามาซ้อนกัน แล้วก็ม้วน ม้วนแบบเนี้ย ม้วนพันๆอย่างเงี้ย นิดเดียวเองเห็นไหมคะ ไม่เยอะหรอก นี่นะคะ หั่น หั่นไปอย่างนี้เลย ประมาณหนึ่งเซนนะคะ บางคนก็เอาเล็กกว่านี้นะ แต่เก๋ว่ามัน มันเล็กแล้วมัน มันไปพัน พันคอ <laughs> ว่าไป ขอบคุณนะคะ ขอบคุณย่าน้องคุณนะคะ หิวแล้ว หิวแล้ว <laughs> ขอบคุณนะคะ ย่าใจเย็น <laughs> คุณเก๋ก็รีบจนมือสั่น <laughs> เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ ผักสองอย่างนะคะ ผักสองอย่าง เดี๋ยวเราเอาอันนี้ออกก่อนนะคะ เดี๋ยวมาติดไฟกันได้เลยนะคะ Thank you so much. Thank you so much. Hello, my friend.